ไม่ต้องฟังคำใครหรอกตา ชมพู่ตาย ความเจ็บมันมีในใจ ตาชาญ ความเจ็บมันมีในใจ ไม่ต้องฟังใครทั้งนั้นน่ะ แม้แต่พ่อออกมาพูดอยู่ตอนนี้ ลูกก็ยังไม่ฟัง เพราะอะไร เพราะเนี่ยแม่ของชมพู่ เราก็ต้องการปกป้องลูกของเรา ไม่ได้ฟังที่ตาชาญพูดเลย บอกตรงๆ สิ่งที่ตาชาญพูดไม่ได้เข้าหูสาวิตรีเลย เพราะลูกฉันตาย ตายอย่างอนาถ ตายอย่างน่าเวทนา เออ แม้ว่าพ่อจะพูดอยู่เปล่าเปล่าเปล่า สาวิตรีก็ไม่ฟัง รั้น นะ จะเอาตัวคนร้ายเข้าคุกให้ได้อะ พิสูจน์สิว่าเขาบริสุทธิ์ เออ จะมาพูดทำไม ก็พิสูจน์กันไป กฎหมายไม่ได้ปิดกั้นนะ ว่าไม่ให้จำเลยต่อสู้ทุกเหตุการณ์ทุกอย่าง ปิดกั้นห้ามต่อสู้ ห้ามสู้ ห้ามอะไรนั่นน่ะ ตามกฎหมายน่ะ กฎหมายไม่ได้ปิดกั้นค่ะ หาหลักฐานมา สู้กันในศาลนะตา รู้จักคำว่าสู้กันในศาลไหม สู้กันด้วยกฎหมาย สู้กันด้วยหลักฐานนะตารู้จักไหม ไม่ต้องใช้กำลัง ใช้สมอง ใช้หลักฐานนะ สู้กันอย่างเงี้ยตาชาญนะ ไม่ใช่ตีกัน ไม่ใช่เอาความรวยมาวัดกัน เออ นะ ว่าจะไม่โกรธแล้วนะ ว่าจะไม่โกรธแล้วนะ
มันจะเอาชนะหรือไม่ชนะ
สิ่งที่ทำอยู่ไม่ได้ต้องการเอาชนะ บอกเลยนะ ฉันทวงความเป็นคนคืนให้ลูกฉัน แม้ว่านางจะตายไปแล้วนะ ตาชาญ ตาชาญเป็นพ่อของชาวของเรานะ เป็นพ่อของสาวิตรี ไม่มีจิตสำนึกไม่เป็นไร นี่แม่มัน นี่แม่มันค่ะ จะทวงความเป็นธรรมให้ลูก ตาชาญไม่พร้อมที่จะเห็นความเป็นธรรมกับลูกคนนี้ ไม่พร้อมที่จะให้ความเป็นธรรมกับลูกคนนี้ไม่เป็นไร ตาไปอยู่ฝั่งเขาให้เต็มตัว อยู่ใครอยู่มันอ่ะ อยู่เป็นไหม อยู่ใครอยู่มันนะ ไม่เคยจะไปแขวะไปแซะตาชาญเลย ทำคลิปประจานทั่วโลกก็ทำ สาวิตรีทำอะไรไหมคะ ด้วยความที่ว่าเขาเป็นพ่อ ไม่เคยจะแตะเลยอะไรเลย ยายอย่าไปดูนะยาย ช่างมันเถอะ ปล่อยเขาเถอะ ดีแล้วตาจะได้มีตังค์ใช้ ช่างหัวมันเถอะ นะ ไอ้เรื่องแบบนี้มันไม่ใช่ต้องการจะเอาชนะ ความเป็นความตายนะตาชาญ ผู้ใหญ่ที่ฆ่าเด็กโดยไม่มีทางสู้อะ ตาชาญ เอาสมองไปไว้ไหน ไม่มีจิตสำนึก ไม่มีคุณธรรม ไม่มีความรักหลาน ไม่เป็นไร อยู่นิ่งๆได้ อยู่นิ่งๆได้ ลูกยังเคารพเสมอ แต่ถ้าออกมาพูดถึงขนาดนี้นะ คงอยู่ไม่ไหวนะคะ นะ นี่แม่ชมพู่ ลูกของตาชาญก็จริง แต่ลูกคนนี้มีลูกแล้วค่ะ ลูกคนนี้ที่พร้อมจะปกป้องลูกของตัวเอง ไม่มีคอนเทนต์ทำแล้วหรือไง ตาชาญ ถ่ายไปสิน้ำท่วมกระท่อมมาถ่ายไปเลย ฝนสาดฝนซัดอยู่ไม่ได้ถ่ายไปเลย เออ จะมายุ่งอะไรกับฉันนี่ ไม่ได้อยากเอาชนะบอกเลยนะตาชาญนะ ตาชาญนะ อีดำคนนี้ไม่ได้อยากเอาชนะนะ ติดดินด้วยไม่ได้ติดหรูบอกเลย ต่อให้เขามีเฮลิคอปเตอร์ส่วนตัว ก็ไม่มีวันอิจฉาคำว่าอิจฉาใช้ได้กับพวกที่จิตแบบเดียวกัน จุดจุดจุดแล้วกัน เออ มันเป็นคำใต้ดินอะ
พัน FC ด้วย ฝากถามด้วย ใครที่ว่าสงสารแม่น้องน่ะ ที่สูญเสียน่ะ ใครบ้างบอกให้แม่น้องพูดอย่างนั้น
ไม่มีใครบอกสาวิตรีได้ค่ะ
ลุงป้าทำการชุกช่อนศพ ใครบ้างเห็น ตอบตามมาหน่อย
ไม่มีใครตอบตาชาญหรอกนะ หนึ่งนะ ถ้าตาชาญอยากรู้มากนะ หนึ่ง ตาชาญต้องเป็นตำรวจให้ได้ ตาชาญต้องเป็นตำรวจให้ได้ และเป็นตำรวจที่อยู่ในคดีชมพู่ เป็นอัยการ เป็นผู้พิพากษานะ เจ้าหน้าที่ต่างๆ ถึงจะเห็นค่าตาชาญ และแบ่งปันข้อมูลให้รู้นะ แม้แต่ทนายโจทก์ร่วมของสาวิตรีก็รู้ไม่หมดนะคะ ต้องขออนุญาตลุงอัดด้วยนะ พี่อัดด้วยนะคะ อย่ามั่ว เรื่องคดี อย่าพูดมั่วๆ ใครเขาจะเอาไปบอก อยากรู้นั่น อยากรู้นี่ อยากรู้ดีนัก รู้ตัวเองหรือเปล่า ส่องกระจกบ้าง ที่กระท่อมนั่นน่ะ มีกระจกไหม เออ อยู่ใครอยู่มันสิ ฟ้องหนูมาเลยนะ วันนี้นะ ฟ้องลูกคนนี้มาเลย ฟ้องมาเลย
ตอบตามมาหน่อย
ที่ไลฟ์สดแล้วนะคะ
ที่สร้างองค์ปู่นะครับ ที่สร้างองค์ปู่เนี่ยครับ นี่องค์ปู่เนี่ยครับเนี่ย
ก็สร้างไปสิ
ผม
ขอให้ตาพูดบ้างสิ ให้ตาพูดบ้างหน่อยนะ
ก็ ได้พูดทุกวันเลย
ตาพูดได้ไลฟ์ด้วย แต่ก่อนบ้านเมืองเรามีอย่างนี้ไหม
ไม่มี
แทนที่พี่น้องจะ
แต่ก่อนบ้านเมืองเรามีการฆ่ากันตายแบบนี้ไหมไม่มีแต่ก่อนมีพญานาคไหมไม่มี นะ เหตุการณ์แบบนี้ไม่มีค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดจากการที่เด็กคนหนึ่งถูกฆาตกรรม อย่างมีเงื่อนงำ นะ ใช้สมองคิดบ้าง พ่อ เมื่อก่อนไม่มีพญานาค แต่เมื่อก่อนก็ไม่มีการฆ่าใครตาย ตาชาญ ถ้าลูกคนนี้พูดผิดฟ้องเลยค่ะ เมื่อก่อนไม่มีการเหตุการณ์ฆ่ากันตายตีกันในงานบุญยังแทบไม่มี กกอกเป็นหมู่บ้านที่ สุดสงบโคตรสงบบอกเลย นะ หน้าร้อน ชวนกันลงแขกหาปูหาปลาตามห้วยนะกั้นห้วยหาปลาค่ะสวิงใครสวิงมันคนละอันน่ะวิทน้ำ หาปลา5 คน 10 คนคือหมู่บ้านเล็กๆอ่ะ ทำไมไม่ทำแบบนั้นคอนเทนต์แบบนั้นไม่มีเหรอตาชาญ ห้วยเล็กๆอ่ะไอ้ปั้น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 ขี้โคลนให้มันเป็นแถวกั้นห้วย เอาถังน้ำมา วิทน้ำออกวิทน้ำออกแล้วก็ช้อนหาปลาใครมันอ่ะ เฮฮากันปิ้งปลาจี่ปลากันตรงแบบริมห้วยเมื่อก่อนเป็นอย่างนั้น นะถือสวิงใครสวิงมันลงช้อนกุ้งช้อนปลากันสนุกสนานเฮฮา ไม่มีปัญญาทำเหรอตาชาญคอนเทนต์แบบนั้นนะไม่มีปัญญาทำเหรอ
มารักกัน แทนที่ชาวบ้านจะมาเข้าใจกัน แล้วเมื่อไหร่บ้านกกอกมันจะเจริญ
ใครมันจะไปรักลงล่ะ
อำเภอดงหลวงมันจะเจริญ ความอิจฉาริษยา เขาคงรู้
อิจฉาบ้าอะไร คือถ้าคนที่คุณรักมีการตายคือเกิดขึ้นน่ะ คุณจะให้ต้องเราต้องไปรักไหมล่ะต้องไปรักกับเขาด้วยไหมล่ะต้องไปหอมไปกอดไปรักด้วยไหมล่ะตาชาญฮะ ถ้าคนที่คุณปกป้องอยู่ตอนนี้ นะ เกิดมีการสูญเสียในกลุ่ม ของคนที่คุณปกป้องอยู่ตอนนี้กลุ่มที่ตาชาญปกป้องอยู่ตอนนี้เกิดมีการสูญเสียขึ้นมา เสียใจไหม ถามหน่อย มีเลือดมีเนื้อไหม บ้านใครถ้าเกิดการสูญเสียแบบนี้นะ ใครไม่โกรธก็หมาแล้วนะ ใครไม่แค้นก็หมานะ บอกไว้เลย ไม่ว่าจะเด็กจะเฒ่าจะแก่นะ ใครที่มันไม่รู้จักเจ็บ หมา บอกไว้เลย
เพราะอะไร เพราะเราทำดีไม่มีใครเห็น คนที่เห็นความดีของเรามันหายากนะครับ มันหายาก
ก็ทำไปสิถ้ามั่นใจว่ามันดี
กว่าจะสร้างองค์ปู่นี้ได้มานะ ไม่ได้ง่ายนะครับ แรงศรัทธาจาก FC จากลูกหลาน ทั่วประเทศทั่วโลก
ใครที่บอกว่าพ่อแม่ต้องเทิดไว้เหนือสิ่งอื่นใด แยกผิดแยกถูกด้วยนะคะ แยกผิดแยกถูกด้วย นะ พ่อแม่บางท่านนะคะ อันนี้คือไม่อยากจะวิจารณ์ให้เสียหายหรอกนะ ไม่อยากจะวิจารณ์บุปการีให้เสียหาย พ่อแม่บางท่านด้วยความไม่รู้ ด้วยความโง่เขลาเบาปัญญา พูดแบบบ้านๆ พูดแบบดิบๆ ด้วยความไม่รู้ ด้วยความโง่เขลาเบาปัญญา เขาก็จะพูดออกมาแบบนี้แหละ พูดออกมาด้วยความโง่ ความไม่รู้ แม่สาวิตรีนะ ไปศาลกับผัวได้สองคน นัดเจอกันกับพี่อั๋นนี่ศาลนู่นค่ะ ไม่ต้องมาขึ้นรถคันเดียวกันไป พาไปเดินเดินแบบมาตามพี่มาห้องนั้นห้องนี้บัลลังก์นั้นบัลลังก์นี้ไม่ต้องค่ะ นะ แต่ลุงอัดแกก็ดีนะคะ พี่อัดแกก็ดี มาเจอกันตรงนี้นะ เดี๋ยวพี่พาไปห้องบัลลังก์ แล้วพ่อกับแม่ ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องนะคะ ตากับยายไม่มีส่วนเกี่ยวข้องในขณะที่วันไหนก็ตามที่แม่ไปศาล ถ้าวันนั้น ตากับยายหรือว่าน้องๆไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง คือแม่ไปเองได้ค่ะ แม่ไปกับพ่อได้ ไปกับอนามัยได้ค่ะ ทำไมต้องมีไปเป็นขโยงอ่ะ ฉันไม่ได้อิจฉาเลย นะ เพื่อนๆก็อยากไปด้วยค่ะ แต่ว่าทุกคนก็มีงาน แม่เองที่แบบว่าเกรงใจเขาอะนะ แล้วเพื่อนๆที่จริงใจนะคะ เพื่อนบ้านที่จริงใจ เขาไม่ได้อยากไปทำคอนเทนต์หรือว่าไปหาประโยชน์อะไรจากสาวิตรี ไปเพื่อให้กำลังใจกัน ออกจากศาลมากินข้าวส้มตำไก่ย่างอะไรกันนิดๆหน่อยๆกลับบ้าน นี่คือเพื่อนบ้านหนูตาชาญ นี่คือเพื่อนหนู นี่คือเพื่อนบ้าน นี่คือป้าๆลุงๆที่นับถือ ไม่ได้มีผลประโยชน์ใดๆเลย ถึงแม้วันไหนที่แบบว่า เราไม่มีเตรียมกับคงกับข้าวอะไรไป เขาซื้อกันกินเองค่ะ ส้มตำ กินกันแบบบ้านๆ กินกันแบบที่เคยกิน ไม่ได้พาไปกินภัตตาคารร้านอาหารหรูหรา ที่ไปด้วย เพราะมีจิตเมตตา มีจิตสงสาร เพื่อนบ้านคือเพื่อนบ้าน